A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
ใครอยากเติมคูปอง RoV ผมขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay กับบริการเติมคูปองถูกและปลอดภัยใช้แค่ Open ID เท่านั้น เติมตรงผ่านเว็บไซต์ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ใครสนใจก็ทักเพจหรือ add ไลน์ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PANNAWAT Channel นะครับ ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจด้วยสำหรับคลิปนี้ผมมากดกับ rank ม่วงนะ เป็น rank ใหม่ของทางด้านของ RoV ตอนนี้นะครับ ก็คือ 50 ดาวขึ้นไปนะ เราจะได้ rank สีม่วงประมาณนี้นะครับทุกคน <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาเล่น Omen นะครับ เป็นตัวโปรดในการใช้ในการไต่ rank นะครับ ถือว่า เป็นตัวที่ผมใช้บ่อยนะครับสำหรับการกด rank นะ Omen ID นะครับ ตัวมันค่อนข้างที่จะ แบกหรือว่าแท้งเนี่ยให้เพื่อนได้นานมากนะ แล้วก็มี damage ในตัวนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมเจอโทน offlane เหรอวะเนี่ย ผมไป เลื่อนดู TikTok ไง แบบเห็น อะไรเขาบอกว่า carry นะครับ อาจจะเอามายืนฝั่ง offlane อะไรประมาณนี้จะทำให้รวยนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า มัน work หรือเปล่านะ สับที่แบบเอา carry มายืน offlane แล้วก็เอามา รับมังกรเล็กเนี่ย ต้องมาดูเกมนี้นะ เพราะว่าเพิ่ง เกมแรกนะเนี่ยที่ผมเจอนะ ไม่รู้ว่าทุกคนทำอย่างนี้กันหรือเปล่านะครับ แต่ผมมองว่าไม่รู้ว่าเหมือน patch ก่อนหรือเปล่านะที่ creep lane เนี่ยจะได้ตังค์เยอะนะครับ ฝั่ง carry เนี่ย หรือว่าได้เท่ากันวะตอนเนี้ย เนี่ยคือเขาจะกรุ๊ปมามังกรเล็กกันนะ ใน patch เนี้ย โอ้ไม่ได้เขามา3นะครับ เพื่อนเราลงมาช้านะเฮ้ยแต่เราได้ตังค์นะบวกคนดีกว่า ตายเนี่ย เพื่อน เป็น carry นะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมี damage ต้นเกม เอ้ยเฮ้ยเอาสุดเลยเหรอเพื่อนโอ้โหเอาตายหมดเลย <laughs> เพื่อนเราได้สุดเกินวะทุกคน <laughs> โอเคได้อยู่นะ 3-3 นะครับ เอ้ยเนี่ย คือเขาไม่ได้สลับเลนโอ้ยดึงไม่โดน ดึงโดนไม่รู้ว่าตายหรือว่า แต่ผม ดูจาก damage น่าจะตายอยู่นะ แต่ไม่ได้สลับเลนด้วยนะครับ ตอนนี้คือ carry เนี่ยเขามายืนเลน offlane ผมรัวๆนะ เอาตายนะครับบอกเลยเรียบร้อย ฆ่าเลยแล้วกันนะ นี่ฮะ ความโหดของโอเมนครับบอกเลยว่าเก่งมาก ช่วงนี้ ช่วงใส่กับเดียว carry เนี่ย <laughs> เอ้ยเพื่อนเราได้ buff มังกรนะครับเราตี creep ป่าแรงนะเนี่ยดูดิ ผมเอาแป๊บเดียวนะโอเคนะถือว่าเป็นการเวทที่เร็วมากเลยครับ <laughs> จริงๆตี dark คนเดียวก็ได้นะ ผมไม่ตีดีกว่า โอเค ผมจะออกเป็นก่อไฟแล้วก็เป็นเซตที่ผมเล่นประจำนะคือทารอนนะครับ ดักพุ่มเรื่อยๆเฮ้ยแบบนี้ carry เขาเล่นลำบากนะครับถ้าเอา carry มาชนเลนผมเนี่ยนะ <laughs> ไม่รู้ว่า work จริงหรือเปล่านะ เฮ้ยตรงนี้ได้นะเพื่อน เนี่ยคือโหตัวเรานี่แบบว่าดักคุมโซนมังกรเล็กได้ดีมากนะ เดินมาแล้วอุ้ยโหล็อกปิดตัวเบอร์เพื่อนแต่แทงให้อยู่เฮ้ยเขาโดดผมนะเขาพลาดเนี่ย โอเคสวย ผมมองว่าถ้าแบบเป็น carry มายืนเนี่ย ก็จะแพ้พวก fighter หน่อยนะพวกช่วงต้นเกมนะเพราะว่า fighter มันจะคุม พวกเลนพวกอะไรได้ดีกว่านะครับแต่ถ้ามี roam ก็ไม่แน่นะถ้าแบบ roam มาช่วยอะไรแบบเนี้ย โอ้ ป่าอยู่บนนะครับ ไม่มี flicker เล่นยังไม่ได้นะ โทนน่าจะระวังนี่ไงสาบคืนแล้วนะครับไม่ work นะ ผมว่าแล้วเฮ้ยได้เนี่ย ulti ไปแล้ว ไม่มีดูดเลือดสินะเพื่อนเรียบร้อย <laughs> เห็นปะผมรู้ว่ะ มันอาจจะ work ไม่ work ก็ได้อาจจะรอดูในแข่งนะที่ patch ปัจจุบันเนี่ยเขาจะ เอา carry เนี่ยมายืนฝั่ง offlane หรือเปล่านะ ว่าผมก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่าแบบมันยืนได้ไม่ได้นะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักแข่งก็จะเป็นคนแบบว่าพาทำ <laughs> เหมือนพวกตัวเลนอะไรแบบเนี้ยนะ เฮ้ยไม่เห็นผมนะตายปะวะลองดู ไป ซื้อกำลังมาช่วยนะผมไหวนะเพื่อน มีแช่นะ เอ้ยเมย์ทำไมเดินทางนี้เพื่อน ตีอยู่ ตีอยู่ โอเค โหไม่ได้ถอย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  สวยครับ carry ฝั่งเขาจนจัดนะครับแต่ว่าที่เจออย่างนี้คือก็อาจจะไม่ work นะ <laughs> เพราะว่า carry เล่นยากมากนะถ้าจะเอามายืนชน offlane เนี่ย แต่ต้องดูตาม meta แบบที่เขาใช้แข่งกันนะ ผมคุม buff ได้แล้วนะเปิดคนเดียวเลยนะเพราะว่าตีแป๊บเดียวนะครับ โอเค ดักเดี๋ยวมาเดี๋ยว ตอนนี้เขาน่าจะเล่นระวังกันแล้วนะโอเคเฮ้ยไปโผล่นู่นเลยเหรอ ผมได้ป้อมฟรีครับไม่ต้องแบบ เห็นเขาโผล่บนแล้วเราจะต้องรีบตามไปนะ <laughs> ไม่ต้องนะครับคือเราเอาป้อมเลยนะ ว่า เดี๋ยวเราไปแล้วเนี่ยยังไงก็อาจจะไม่ค่อยทันนะครับ เอาไงเพื่อน อย่าเข้ามานะโดนชุดที่เขาหายนะเพื่อน ดักตรงนี้เดี๋ยว มาไหม เฮ้ย อ้าวตายครับอย่างเงี้ยบอกเลย เฮ้ย ทีเดียว โอ้โหรอดอย่างหวุดหวิด <laughs> ผมน่าจะกระตุกก่อนว่ะตอนนี้เขากดอันตินะครับ <laughs> ตอนนี้ถือว่า ตัวเราค่อนข้างที่จะแบบว่าคุมได้แล้วนะพวกเรา ไปมาเลยเพื่อน เขาจะตายแล้วนี่ไงเอาไม่มีอันติเหรอ ผมนึกว่ามีอันตินะครับ เอาแดงได้นะเพื่อน ผมว่าแผนนี้นะครับตัวต้นเกมอาจจะ work นะไม่รู้ว่ะถ้าใครคุม buff ได้มันจะได้เปรียบไง แบบยิ่งคุม buff ตัวเล็กแล้วก็ไปมังกรเนี่ยจะได้หลายโกมากนะครับแล้วก็เร่ง speed ในการฟาร์มนะ แต่ว่าอาจจะห้อยแบบ ตัว late ไว้หน่อยนะอย่างเช่นลิเลียนะครับอาจจะไม่ใช่ป่าหรือว่า carry ก็ได้ ลิเลียนะครับไอริอย่างเงี้ยนะห้อยไว้ ห้อย late เผื่อ damage แบบว่าอาจจะได้ใช้ช่วงท้ายเกมนะครับ ผม เข้าหลังดีปะเนี่ยโอ้เขารู้ว่ะ patch นี้แบบว่าผมยืนตกพุ่มบ่อยมากนะครับไม่รู้เป็นไร อาจจะต้องปรับไปอีกหน่อยนะครับสำหรับ patch นี้ โอเค ข้างล่างถอยนะข้างล่างถอยนะผมโผล่บนนะครับเพื่อนอาจจะบวก แต่ว่าเรียวมานี่แบบว่าไม่มาชนเลนเลยวะ เฮ้ย ได้ปะวะ ตรงนี้น่าจะได้นะ เฮ้ยโอ้โห เขาเดินกลับว่ะทุกคน ผมโดนแทนมะเนี่ย ไม่โอ้โห เขาเดินกลับพอดีว่ะเมื่อกี้คือ เหมือนมี sense น่ะง่ายๆนะครับว่า sense แบบ เหมือนเดินเข้าพุ่มแล้วจะโดนอะไรแบบเนี้ย พลาดเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย เอาตายนะ <laughs> นี่ไง มาโดนล็อกตรงนี้เลยแล้วกัน เรียบร้อยอ่ะ อุ้ย ช่วยหน่อยเพื่อน สวย ไปแล้วนะ อุ้ยโหโดนทุ damage ไปเกือบร่วงแล้ว เอาจะตามผมจริงเหรอ ตามจริงตายเองนะบอกเลย เรียบร้อยฮะ เอ้ย เลือดเด้งเยอะมาก ดีนะที่มีทารอนนะครับ ตีดูดเลือดเมื่อกี้ ต่อไปผมออกเป็นนี่เลยนะ เวทเยอะนะครับ แล้วก็อยากเน้น damage หน่อย <laughs> ตอนนี้เราน่าจะคุมได้แล้วนะครับทุกคน ก็อย่างที่บอกนะ แผนนี้อาจจะแบบตัวต้นเกมหรือว่าตัว ฝั่ง off ฝั่งป่าชนะเนี่ยอาจจะคุม buff ได้นะ แล้วก็เล่นคุมอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ คือถ้ามังกร8นาทีเนี่ยมันขึ้นไม่ได้มันก็ยังมี พวกมังกร15นาทีนะครับ ที่แบบว่ามันจะเป็นไม้ตายแล้วกันนะ ผมเรียก ที่จะขึ้นบ้านได้แบบว่า work มากๆนะครับตัวนี้ <laughs> เฮ้ยผมล็อกเลยแล้วกันนะ เพราะว่ายังไงเราก็เอา มันลงอยู่แล้ว <laughs> ตีนานเหมือนกันนะเรื่องแค่นี้ เฮ้ยขึ้นบนได้เนี่ยเพื่อนเขาตาย3นะครับแบบนี้ อาจจะจบได้นะครับ จบเลยแล้วกันนะ อาจจะจบได้แล้ว ถ้าเหลือ2คนโหเหลือตัว ที่แบบว่ากันบ้านยากด้วยนี่เลียวมะ จบเลยแล้วกันนะ โอ้โหคาบอ เฮ้ยฆ่าก่อนได้ปะ ปับอุ้ยโดนสวนโอ้โหล็อกไม่โดนเพื่อนจบเลยแล้วกันเพื่อนบอก ล็อกไม่โดนเหรอ ไม่ต้องคิวหรอกเพื่อนจบเลย <laughs> โอเคนะผมก็ประมาณนี้สำหรับเล่นโอเมนนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ ก็ยังโหดนะแล้วก็แบบ เล่นได้ดีด้วยที่ใช้ในการไต่แรงนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ กีฬานี่โคตรไม่ชอบเลยนะโอเมนเนี่ย <laughs> เคียนนี่แบบจับล็อกได้เคียนนะครับคือตัวมันไม่ชอบนะ